สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานของตัว SIMPLEXA นะครับ ซึ่งตัว SIMPLEXA นี้เองเป็นตัว low cost นะครับที่ผลิตขึ้นมานะครับ ก็จะมี 2 ซีรีส์นะครับสองชุดด้วยกันก็จะเป็นด้านนี้จะเป็น Made in เยอรมนีนะครับ กล่องก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น Made in Malaysia นะครับเรามาดูกล่องจะเป็นสีขาวนะครับ ด้านข้างเขาจะเขียนเป็น Made in Malaysia นะครับด้านข้างก็จะเป็น Made in เยอรมนีนะครับสังเกตเห็นว่าหน้าจอครับเขาก็จะมีรูปปลั๊กและกากบาท รูปปลั๊กและกากบาททั้งคู่นะครับ แสดงว่าหน้าจอถูกใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานแบตเตอรี่อยู่นะครับ ซึ่งไม่ได้เสียบปลั๊ก 220 นะครับ neutral กับ line ตัวนี้จะเป็นต่อปลั๊กกับ neutral ไปนะครับ โอเคแล้วเราจะเสียบปลั๊กนะครับ ตัวเมื่อเสียบปลั๊ก 220 ตัวนี้จะหายไปนะครับเห็นไหมครับ ตัวฟังก์ชันตัวปลั๊กรูปปลั๊กเนี่ยจะหายไปนะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 นะครับ ซึ่งเราต่ออยู่นะครับ โปรแกรมฟังก์ชัน SIMPLEXA 601 นี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามากด Override ดูนะครับ Override เป็นการสั่งงานโดยไม่สนใจโปรแกรมนะครับสั่ง on ได้เลยทันทีเห็นไหมครับตัวนี้ก็สั่ง on ได้เลยนะครับสั่ง off ได้เลยนะครับนี่คือการใช้งานแบบ Override นะครับ C1 ก็คือ Output 1นะครับ C1 Output 1นะครับตัว Output เนี่ยก็จะเป็นแบบ NO เท่านั้นนะครับ NO เท่านั้นนะก็จะเป็นต่อ 1 กับ2นะ NC ไม่มีนะครับ1กับ 2 NC ไม่มีนะครับ ส่วนรูปแบบของโปรแกรมนะครับเราก็จะมาดูโปรแกรมว่าเหมือนกันไหมนะครับ ไปที่โปรแกรมนะครับ กดที่ปุ่มโอเคนะครับ ไปที่ New แล้วก็ 42 โปรแกรมเท่ากันเลยนะครับ โอเคนะครับ 42 โปรแกรมนะใน Memory ของเขานะ คือมีอะไรที่แตกต่างกันหรอน่าจะเป็นที่ Made in เยอรมนีกับMade in มาเลเซียมากกว่านะครับ ที่มันแตกต่างกันนะครับ ที่เหลือก็เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับลักษณะของการapprove ของมาตรฐานนะครับก็ CEUL เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ CEUL เหมือนกันนะครับ เป็น SIMPLEXA 601 top นะครับ เป็นรุ่น low cost ประหยัดนะครับ SIMPLEXA 601 top นะครับ ตัวนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์ตลาดระดับที่ราคาไม่แพงมากนักนะครับ ราคาย่อมเยานะครับราคาเทียบกับสินค้าเกรด China ได้เลยนะครับ Made in China นะครับ แต่ของเราเนี่ยจะทนทานแข็งแรงกว่านะครับแข็งแรงกว่านะครับ โอเค เมื่อกี้เรา override แบบมี 220 แล้วเห็นไหมครับไฟติด นี้เราจะถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กแบบสั่ง override โดยที่ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมเราจะมาดูว่า output จะทำงานหรือเปล่านะครับเนี่ยสั่ง override แล้วนะครับ output หลอดไฟไม่ทำงานนะครับ output contact จะทำงานก็ต่อเมื่อเราจ่ายไฟ 220 เท่านั้นนะครับโอเคครับเนี่ยสั่งเข้าไปแล้วโอเค ก็ขอจบการนำเสนอตัว SIMPLEXA 601 รุ่น low cost ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ